สวัสดีครับ น้อง8 VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ 388 Go นะครับท่านผู้ชม ตามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย ก็เปิดนี้นะครับท่านผู้ชมจัดไปที่น้ำเงินนะ 2K เปิด 1 กับ 5 ครับเราแค่1นะ รอดไหมโอ้โห8หลังเลยเขา เราบอดด้วยนะนั่นน่ะ เปิดแรกเราโดนนะครับท่านผู้ชมเปิดแรก เอาเรื่องครับเปิดแรกเราโดนเลยทีนี้ 4K กับไม้ที่2ต้องมาสักเปิดแล้วมั้งท่านผู้ชมจังหวะนี้ มาปะ4ครับเขา1นะ โอ้โหเจอ9หลังอีก เมื่อกี้เจอ8หลังตอนนี้เจอ9หลังครับ น้ำเงินทุกเปิดไม่มาเลยเหรอเนี่ยท่านผู้ชมเกินไป หรือว่าจะเป็นแดง2น้ำเงิน2ไม่ใช่ทำแม่งต่อขา แดงมาอีกนะ <laughs> ยุ่งเลยนะครับท่านผู้ชม เอ้ย98ด้วย เอาเรื่องว่ะ น้ำเงินอีกทีเลยแล้วกัน มันก็ต้องเทอะท่านผู้ชม มาปะ7กับ8หมดเลยทีนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ